บัดนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเอ็ด ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใน Banthot Chomsawan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamano dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังรังเอเตนะสัจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังรังเอเตนะสัจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังรังเอเตนะสัจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดเตรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะพุทธสรีระเจตังธัมมังนะเมรัตนะพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะพุทธสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนารยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุส วัตถุวิเศษภูตังอัญโยญ อัญโยยานโยตคุณโยกวสัพวัตตังอสมิตยามหิปิตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตติตะเรสัมมาสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจาปาตุโพตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสะทังวินโยหิปันทิตาชเนหิวิชัญญโรปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลพนิยังเกสันจิสุโธวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนาสิสุทธปสาธิปสาทฐานัง ปุญญัติกานามะสมุตตมะปุณณโภมังทุกขาปมุจจนะมุขาสรณังคตานังปูชาระเหโสปรมังอภิปูชนยังนิพพานาสัจจิกริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอาทากุสเลหุปเสวานิยังปาเนหิจาปิสรณังกมนิยาเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินเทวังขณเนโสนมัสสมานาโปเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิโห สวัสถิโหตุโยเจทะธรรมวินิยมิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยจายายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสารกโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมามุหามลาปกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตอิโมโตมาราสาปสาวิดิโบจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจวินายกันจะ ตันเตจะสาเตจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนโต ธัมโมทะเจยวิยตัสสะทุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมะขังนิยานิโกธัมมทรสาธาเรสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตถาหังตันเตจะสาเตจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจะ วินาสเมนโตสัทธัมมเสนาสุขตานุโคยโลกัสสะปปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยจโกจาสวาคาตาธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิตันเตจะสาเตจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต บทที่เก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมตัมมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมมาตยรัตสารตนาตยสสะทุกังนะโมโอมกาติทัสสะทัสสะวัตุตยสสะปีนะโมการะปภาเวนะวิกัจฉันตุปทวานโมการะนุภาเวนะสวัสถิโหตุสัพพทานโมการะสะเตเจนะวิธิมิโหมิ เตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปริวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญญมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหอรหันเตหิทัสสิหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญจะ อะระโคจตุนังสุทาวาสกาวิกานังเทวนังเอตถะโหสิอยังโคภควสเกสุวิหรติกปิลวัตสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญญมติหิภิกขุสเตหิสเวเหอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปิติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญญายันโนนามยัมปิเยนะภควเตโนปสังกมยมะปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกาคาถาภสยมาเต อะระโคตาเทวตาเสยทาปีนามาภรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพหังปัสสริยปัสสริตังวาพหังสัมมินชยเอวเมวะสุทาวเสสุเทเวโสอันตรหิตาภควโตปุระโตปโตระหังโสอะระโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอถึงโสเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิมหาสมโยมนาสมิงเทวกายสมกตาอากตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังขันเตอะระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอภาสิตตราภิกขโวสมาระหังโสเจตังอัตโนโอโชกามกังโสสารทิวเนตานิกเหตวะอินริยาเนรคันติปันติตาติ อาระโกอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเจตวะกิลังเจตวะปริคังอินทกิลังโอหจามเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักุมตาสุทันตาสุสุนคาติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคเมสันติอปายภูมิงปาหายามโนสังเดหังเทวะกยังปริเปรสันติติอาระโคภควะภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังขัญญาเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตพระมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสหิทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตพระมเยวะเทวตาสันนิปติตาภเวสันติสหิทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิกิตเยสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิตังโสนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาปสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตถโวจา สีโลกามโนกัสสามิยถาภูมาตถาสีตาเยสีตาคิริกปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวัสสันเลนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทตามนาสาสุทาวิปัสสนมนาเวลาปโยปัญญสเตยตวาวเนกลวัฏเวตโตมันติเยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจตปมกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุรหังอิวานังอมนุสานาทัสนังอาเปเกสตมาทคุงสหัสสังอาทาสัตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานามัทสุงอาเปเกนาตมัทคุงทิสาสปาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมติเยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิคิริหิอนุปปโส สัตตสหัสสาวยัคฆาภูมากลวัฏวายที่มันโตจุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติวนังชาสาสายมวตายคานานาตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติวนังสาตกิรติสาสายคานานาตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติวนังอิเจเตโสรสสาสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาอันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติวนัง กุมพิโรราชกิโกอิปุลสานิเวสนังพิยนังสตาสาสังยคานังปเยโรปาสติกุมพิโรราชกิโกโสภคาสมิติวนังปุริมันจติสังราชาตถารโทปสาสาติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตาสะพะโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิโรโหตปัสสะสติกุมานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสะพะโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปโคปัสสะสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสะพะโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรันเจติสังราชากุโรตปัสสะสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสะพะโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตระโททักขิเนนวิโรธาโกปัจฉิเมนวิโรปโคกุเวโรตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตลมนังสังอัทังสุภเนกลิวัฏเว เตสังมยามิโนทาสาอาคุอัญจนิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากิโนคันโทนิคันโทจาปนาโทโอปมัญโยจาทิวสุโตจมาเตลิจิตตสิโนจคันโพนโรราชาชโนสาโพอาคูปัญจสิโคเจวติมภรโรสริวัชสาเอเตจัญเยจาราชโนคันธภาสาราชุปีโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสวิติหนังอาทาโกปนาภาสานาคาเวสลาสาตาชกะกมลสัตราโกปยคาสหยาติภิยามนาทัตระทาจาอาโคนาคายสสิโนเอระวันโนมหานาโคโสภคสมิติหนังเยนะคาราเจสหสารันติทิปติชาปกิวิสุทจักโคเวหายสเทวนามัชปตตาจิตราสุปนัยติเตสนมังอภยันตถานาคารจานมาสีสุปนโตเขมกสีพุทโธสนหาหิวจาหิโปหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชีตาวจิราเทนะสมุทังอสุราสีตาภัตโรวสวเสติทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมะอสุราธานเวคาสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนโมจิสห สัตัญจะผลิปุตตานังสเพวรวจนามกาสันนหิตวังพลิงเสนังราหุปทโมภะกมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติหนัง อาโปจะเทวปัทวิจาเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรณกยิกาอาโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสระกยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติหนังเวนทุจาเทวสหลีจาอสมาจรุเอยมาจันทสุปนิสาเทวจันทมโกปรกีตาสุริยสุปนิสาเทวสุริยมโกปรกีตานักขตานิปรกิตวะอาโกมันทวลาหากาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสระกยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติหนังอาทาโคสาภูเทวาชลามกิสิขาริวะอริรกาจาโรจจาอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสาธรรมจะอจุตาเจเนสกาสุริยรุจิราโคอาโควสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติหนังสมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขิตปโทสีกาอาโคอาโคมโนปโทสีกาอะทะโคหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาเทวา อาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติหนัง สุกากรุมหาอรุณาอโคเวคานาสาสหะโอทาตาไคหะปาโมคะอโคเทววิจักขนาสัทธามตาหารักขชามิสกาเจยสสิโนฐานยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเคมิยาตุสิตายมากถกาเจยสสิโนสัมพิตกาลมาเสธาจุติมานามาจะอาสวานิมรติโนอาโคอาทาโคปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวัญเยนะอาคันชุงเยยันเยสาทิสาสหาปวุฒาชติมากิลังโอคตินามนาสวัง ทะเคโมคตรังนาคังจันทังวาอสิตาติตังโสพระมาประมัตโตจาปุตไตทิมโตสหสนังกุมโรติโสจะโสภคสมิติงวนังสหสะพระมโลกนังวรหะพระมาปิติตติอุปปันโนจุติมันโตพิสมะกายโยเยสสิโสทัสเสธาอิสระอาโคปเจกวสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมเกมาราเสนะอภิกามิปัสสะกนะหาสมันทิยังเอทะคณาทาพนาทาราเกนะพัทมัตถุสมันตาปริวาเรธามโวปุญจิทาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปนินาตละมหาจาสรังกตวานะเพระวังยะถาภูสโกเมโคธนายันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสะพังอภิญญายาวกิตวานะจักขุมาทโตมันติเยสัทธาสวเกสสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาภราภิกขโอเตจะตปมะกรงสตวาพุทธศาสนังเวตระเกหิปกามงเนสังโลมาปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขมาพยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพาลนังปัณฑิตานันตเสวนาปูชาจะปูเชนียนังเอตมังกลมุตตมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจักตปุญญาตาทัสมาปณิทิจาเอตมังกลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาเยยวาจาเอตมังกลมุตตมังมาตาปิโตปทานังพุทธาราสสังคโหนาสุกุลาจกมันตาเอตมังกลมุตตมัง ทานาจะธรรมจาริยาจายตการนะสังคโหนวจานิกัมมณีเอตมังกลมุตตมังอารติวรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมอปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังกลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจาสันตุเทจกตัญโยตากาเลนะธรรมสมนังเอตมังกลโมตมังขันติจโสจสัตตังสมนานันจทัสนังกาเลนะธรรมสกชาเอตมังกลโมตมัง ตโพจพระมจาริยัญจาริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสิกิริยาจาเอตมังกลโมตมังพุทธสโลกธรรมหิเจตังยสนกัมปติอโศกหเรชังเกมังเอตมังกลโมตมัง เอตาทิสานิการวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทาโสทิงขชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทวาโหรังวาสเกสุวายรัตนังวณีตังนโนสมังอติตถากเทนะธัมปิพุทเทรัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุขยังเวรกังอมาตังวณีตังยรสกสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจีธัมปิธัมเมรัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมาโหสมาธินาเตนะสมนวิสติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ เยปุคละอัฏฐสตังวสัทธาจตาริเอตานิโยคานิโหติเตทักขินายสุกตัสสะสาวกะเอเตสุทินานิมภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ เยสุปโยตามนัสสะทะเนนานิกามิโนโกตามัสสะสนามิเตปฏิปัตตามตังวิไคหาลธามุทาเตปุติงพุจมาตาเตมปิสังเกรัตนังวณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนาเทสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาภิชาอาวิโรเนชันธานิปันติเรรายทยัมปฏิโพธัมปิสังเกรัตนังวณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทศาสวัคอัตตาหเวชิตังเสยยจยังอิตราปชาอัตทันตสาโปสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพระมนาชิตังอปชิตังกายราตถารูปสาชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภะคะวตาชนะตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธาตุมเหมามโนสเวนะมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกเหโตมานักยะคะเหนะมาอาการปริเวตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติมานะขันติยามาภพโรปตายามาสมโนโนคโรยะถาตุเมเหอัตนาวชนยะถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวจาอิเมธรรมาวิญโยคารหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินะอหิตายะทุกขายะสังวตันติอาถาตุเมเหปะจะเหยยาถายะถาตุมเหอัตนาวชนยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวิญโยปัสสทาอิเมธรรมสมัตตาสมาธินาเหตายะสุขายะสังวัตติอาถาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมปมายงชโรปนิตสานสันติดานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมปมายังชโรปนิตสานสันติดานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโกรกามิสังปัจเหสันติเปโค โยทากเยนะสังยโมวาจยะอุราเจตสาตังทัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติสมตาริง ธัมโมหเวธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังเส เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนาทุกขติงขจติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญยปัสสติอาหานิพินทติดุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญยปัสสติอาหานิพินทติโลเกเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญยปัสสติอาหานิพินทติโลเกเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปนกชาดกอปันนกัตถานาเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตทัญญายเมธาเวตังคันไหยาปนกังหาหุงเอสรนังยันติปภตานิวนานิจาอารามรุกเจตยานิมนุสาพยตาชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะกมะสัพรุขาภมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังขันจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจติกมังอริยันจะทังขิขังทุกโขปสมคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะกมะสัพรุขาภมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาทิตังนานวะขมัยยานาปฏิกังเคนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหินันตังอปตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนันจายโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังเหรังอสังโกปังตังวิธามะนุปโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงี่ยนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้โปรโปร่งเถิดอาเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวพเทกโรตัตกรโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวกขณปาฐะ ชราธรรมเมชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้อายาธิธรรมโมเหพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมเหมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาปิหินานาโภวินาโภเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันโทกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภเวสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอามหิพินหังปัจเจเวกขีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดพระ บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขจันตุเทวทาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนารักขังวันทามิสัพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามัสเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีเทโอเปคะเรปุริคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงคโรเตทวิหารมันทะเลเทราจมชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิปัสสคาขามาเจเรสานิกมาเจอิสราสัพปานพุทธาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุจาเยปิจะอันตสัมภวสังเสทจตาอัทโวปปานิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขสากโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังนโมธรรมทราชปุคลาสังโฆโหตุสมะโควาอัฏฐาจาตายจา อัฏฐายจาหิตายจาอมเหรกตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนอุติงสัมปะปุณยามะธัมเมริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ปุญญาสีธานิกตาสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภกิโนโหตุสัตตานันตปมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมตาปิตาทโยติท่าเมจับยิท่าวะอัญเยมชัตเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโอกระสังสารันตภวะภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปจานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะโปนตุเตสสะสิชตังสุภา โอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ